بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้มี โอกาสได้มาร่วมกันในการละหมาด ที่มัสยิดนะครับในทุกๆเวลารวมถึงเวลาซุบฮีด้วยซึ่งเป็นเวลาที่หลายๆคนนั้นกำลัง สนุกสนานเพลิดเพลินอยู่กับการนอนนะครับก็หลายคนก็ยังไม่สามารถที่จะลุกจากที่นอนได้นะครับที่มาจะมาทำหน้าที่จะมาสุญูดก่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับแล้วก็เป็นการเสียโอกาสที่ดีๆไป นะครับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานโอกาสประทานเนียมัตให้กับเรานะสิ่งที่เราจะต้องเลือกให้มากที่สุดนั่นก็คือ สุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็การมีเวลาว่าง นะ สองอันเนี่ยสองประการเนี่ยนะครับเป็นเนียมัตอย่างใหญ่หลวงเป็นริสกีอย่างอย่างอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับที่เรานั้นได้รับจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุขภาพดีๆเนี่ยไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่ต้องนอนติดเตียงสามารถลุกเดินไปไหนมาไหนได้นะครับทำกิจกรรมอะไรได้หมดนะครับทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆก็ทำได้สะดวกนะครับ แต่หลายคนเนี่ยก็ยังไม่พยายามกระตือรือร้นนะไม่ได้ขวนขวายไม่ได้ทุ่มเทในขณะที่มีสุขภาพดี ไม่ได้ กระตือรือร้นไม่ได้ขวนขวายในขณะที่มีเวลาที่ว่าง นะเมื่อถึงวันหนึ่งถึงเวลาหนึ่งที่สุขภาพไม่ดีมาถึงเนี่ยนะครับหรือเวลาที่มันยุ่งยากนะมีภารกิจวุ่นวายต่างๆนะมาถึงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาทำอามัลอิบาดะห์ได้นะครับหรือทำได้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากลำบาก นะครับอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะครับต้องคิดนะตอนนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับมีเวลาที่ว่างพอสมควรที่สามารถที่จะมาได้นะอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดราชการนะภารกิจต่างๆนี่อาจจะไม่มากมายนะครับถ้าเราไม่ฝึกนะวันธรรมดาก็มาไม่ได้บางคนก็อ้างว่าติดงานนะติดภารกิจเอาวันหยุดอีกมาไม่ได้อีกเลยก็ไม่รู้จะพูดยังไงและไม่รู้จะหาวันไหนแล้วที่จะมาหรือจะรอให้ ถึงวันสุดท้ายท่านจะต้องถูกหามามัสยิด นะสำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาหรือไม่ได้ฝึกตรงนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้นะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนียมัตเราอย่างใหญ่หลวงนะนะให้สุขภาพที่ดีที่แข็งแรงให้มีเวลาที่ว่างให้เราสามารถที่จะ เดินเหินไปไหนมาไหนได้นะครับก็ให้เรานั้นตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ออกไปแสวงหาริสกีต่างๆนั่นเองนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานนะครับมีถึงลักษณะของมนุษย์เนี่ยนะครับเวลาเดือดร้อน เวลาเกิดปัญหาหรือว่าเกิดต้องการความช่วยเหลือเนี่ยนะครับเขาก็จะอาวรวิงวอนขอร้องนะอย่างมนุษย์ด้วยกันนะเวลาเราเดือดร้อนเห็นว่าใครพอจะช่วยเราได้เนี่ย เราก็วิ่งไปหาเขานะบางทีไปรอตั้งแต่เช้ายันมืดยังรอได้เลยเพื่อที่จะแจ้งความเดือดร้อนนะแล้วขอความช่วยเหลือนะครับแล้วก็เขาจะตั้งเงื่อนไขอะไรมารับได้หมดนะครับโอ้แทบจะอุ้มเลยนะครับแต่เวลาพอเขาช่วยเหลือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับบางทีเดินสวนกันนี่ยังไม่ทักทายเลย อย่างนี้ก็มีเยอะแยะนะครับมนุษย์นะเนี่ยอัลเลาะห์เวลาบอกในอัลกุรอานเอาไว้นะครับว่า ในสุเราะห์อัซซุมัรนะครับสุเราะห์ที่สามสิบเก้าอายะห์ที่แปดนะครับ วะอิซามาซัลอินซานะดุรรุนดะอาร็อบบะฮูมุนีบันอิลัยฮิซุมมะอิซาคอวะละฮูนิอ์มะตัมมินฮุนะซิยมากานะยะดะอูอิลัยฮิมินกับลุ วะญะอะลิลลาวะญะอะลลิลลาฮิอันดาดัลลายุดิลละอันซะบีลิฮิ กุลตะมะตะบิกุฟริกะกอลีลาอินนะกะอินนะกะมินอัศฮาบินนาร์ นะครับอายะนี้อัลลอฮ์บอกนะครับว่าแล้วมาทุกภัยใดๆมาประสบแก่มนุษย์นะเวลามีทุกภัยมาประสบแก่มนุษย์เนี่ย เขาก็จะขอวิงวอนต่อพระเจ้าของเขา เป็นผู้ที่หันหน้าเข้าสู่พระองค์อย่างนอบน้อม นี่ลักษณะของมนุษย์นะเวลามีทุกภัยมาประสบกับเขาเวลามีมุซีบะห์เคราะห์กรรมเรื่องเดือดร้อนต่างๆมาประสบเขาเนี่ยเขาเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะนะครับจะวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยโดยเป็นผู้หันหน้าเข้าหาพระองค์เนี่ยอย่างนอบน้อมโอ้โหละหมาดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับวิงวอนขอดุอาทั้งละหมาดฟัรดูซุนนะห์ละหมาดตะฮัจญุดนะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามค่ำคืนนะบางทีก็ถือศีลอดด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะหวังความโปรดปรานหวังการช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะขจัดปัดเป่านะครับหวังที่รับ ความ การตอบรับดุอาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือทำทุกอย่างอย่างนอบน้อมเลยนะ อัลลอฮ์บอกต่อไปเลยครับว่าซุมมะอิซาคอวะลูนิอ์มะตัมมินฮุนะนาซิมากาเนรอูอิลัยฮิมินกับลุนะครั้นเมื่อพระองค์ทรงประทานความโปรดปรานจากพระองค์ให้แก่เขา นะเขาก็ลืมสิ่งที่เขาได้เคยวิงวอนขอต่อพระองค์มาแต่ก่อน นะ เมื่อเมื่ออัลลอฮฺตะอาลารับดุอาแล้วประทานเนียมัตประทานความโปรดปรานประทานหนทางออกในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาลืมนะ ลืมเนียมัตต่างๆที่ที่อัลลอฮ์ได้ให้ลืมสิ่งที่เขาเคยได้ให้คำมั่นสัญญากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลืมหมดสิ้นเลยนะ แล้วก็หันหลังให้ด้วยทำเป็นทองไม่รู้ร้อนเลยนะครับทีนี้ นะ แล้วยังไงต่ออีกครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับ วะญะลิลลาฮิอันดาดะลยุฎิลอันซะบีลิเขายังไปตั้งภาคีคู่เคียงกับอัลลอฮ์อีกเพื่อให้หลงจากทางของของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ยังไปตั้งภาคีอีกนะครับ ไปเอาสิ่งอื่นขึ้นมาเทียบเท่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับกับสิ่งอื่นไปวิงวอนขอสิ่งอื่นเคียงคู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับแม้แต่มนุษย์ด้วยกันน่ะนะเราไปขอความช่วยเหลือจากเขาเราคิดว่าโอ้โหเขาเนี่ยสุดยอดแล้วนะเรื่องเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ไปหาหมอนี่หมอรักษาให้จนหายเนี่ยยกความดีให้กับหมอทั้งหมดเลยลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกให้เรารู้เอาไว้นะครับว่าได้ตั้งภาคีเคียงคู่กับอัลลอฮฺเพื่อให้หลงจากทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกว่ากุลตะมะตะบิกุฟริกะกอลีลาอินนะกะมินอัศฮาบินนาร์อัลลอฮฺบอกท่านน่ะ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดท่านจงร่าเริงเพียงระยะหนึ่งนะ ต่อการปฏิเสธของท่านเถอะแท้จริงท่านนั้นอยู่ในหมู่ชาวนรก นะครับอันนี้เป็นการขู่สำทับว่าคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับเวลาเดือดร้อนวิงวอนขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความช่วยเหลือเมื่ออัลเลาะห์ประทานเนียมัตให้ประทานความช่วยเหลือให้แล้วนะครับลืมนะครับลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมแม้กระทั่งคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอะไรล่ะครับพี่น้องอินนัศลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมามาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน นะแท้จริงการละหมาดของฉันการทำการภักดีการทำความดีต่างๆของฉันการมีชีวิตของฉันในดุนยาเนี่ยแล้วก็การตายของฉันเนี่ยลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนขอมอบถวายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก ให้สัตย์ปฏิญาณเอาไว้อย่างนี้เวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เนียมัตแล้วให้ความโปรดปรานให้ความดีงามนะครับชี้ทางออกให้แก้ปัญหาให้พ้นจากวิกฤตแล้วลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ก่อนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามองข้ามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปหันหลังให้กับกับ คำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ไม่ตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนอกจากนั้นเรายังไปตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกตั้งภาคีทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกนะครับพฤติการอย่างนี้แล้วอัลลอฮฺบอกท่านจงร่าเริงไปชั่วระยะหนึ่งต่อการปฏิเสธของท่านเถอะนะสนุกสนานเพลิดเพลินร่าเริงไปเถอะนะให้ระยะหนึ่งเท่านั้นเองนะคงจะไม่นานนะครับอัลลอฮฺบอกว่า จงร่าเริงต่อการปฏิเสธของท่านเถอะนะแท้จริงท่านนั้นอยู่ในหมู่ชาวนรกนะพฤติกรรมอย่างเงี้ยนะอัลลอฮฺบอกว่าท่านนั้นอยู่ในหมู่ชาวนรก อีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮฺบอกว่านะครับอายะที่เก้านะครับอัมมันฮุวกออัมมันฮุวกอนิตาตอัมมันฮุวอัมมันฮุวกอนิกอนิตุนอานาอัลไลลิซายิดาวะกออิมายะฮซารุลอาคิเราะตะวะยัรจูเราะห์มะตะร็อบบิฮกุลฮัลยัสตะวิลลซีนะยะละมุยะละมูนะวัลลซีนะลายะละมูนอินนามายะตะซักกะรุอุลุลอัลบาบ ในอายะนี้อัลลอฮ์บอก เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าผู้ที่เขาเป็นผู้ภักดีในยามค่ำคืนคนที่ตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืนนะเป็นผู้ที่ภักดีนะครับในสภาพของผู้สุญูดแล้วก็ยืนละหมาดและผู้ที่ยืนละหมาดโดยที่เขาหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์และหวังความเมตตาของพระเจ้าของเขา เนี่ยพฤติการเรื่องนี้อันนี้ก็คือคนที่เป็นมุมินคนที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยตื่นขึ้นมาในยามค่ำคืนนะเวลาที่คนอื่นเขานอนหลับไหลกัน เราตื่นขึ้นมา ตื่นมาในยามค่ำคืนตื่นมาทำอะไร ในสภาพของผู้สุญูดนะและเป็นผู้ยืนละหมาดนะ คือในสภาพของคนที่ขึ้นมาขึ้นมาทำการละหมาดนะในยามค่ำคืน และสุญูดขอความช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับโดยหวังความเมตตาโดยหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์และหวังความเมตตาต่อพระเจ้าของเขาเนี่ยคนอย่างเงี้ยมีสองประเด็นนะครับเป้าหมายในการยืนขึ้นในยามค่ำคืนเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์เมื่อถึงวันอาคิเราะห์จะต้องไปยืนต่อหน้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องไปถูกสอบสวน นะครับแล้วก็หวังความเมตตาหวังความเมตตาจากพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะอภัยโทษให้ที่จะประทานความดีงามต่างๆให้นะครับอัลเลาะห์บอกคนอย่างเนี้ยนะครับจะเหมือนกับผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์กันนั้นหรือ นะครับจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัด บรรดาผู้รู้และบรรดาผู้ไม่รู้นั้นจะเท่าเทียมกันหรือ นะอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับท่านรอซูลนะตั้งคำถามในเชิงให้ได้คิดว่าคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้น่ะจะเท่าเทียมกันหรือแท้จริงบรรดาผู้ที่มีสติปัญญานั้นนะจะต้องใคร่ครวญนะคนที่มีปัญญาก็จะต้องใคร่ครวญนะอัลเลาะห์ถามว่าคนอย่างเงี้ยที่เขาตื่นขึ้นละหมาดในยามค่ำคืนนะเพราะเขาหวังนะเขาหวั่นเกรงต่อโลกอาคิเราะห์แล้วก็หวังในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะ ยืนขึ้นละหมาดสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเหมือนกับคนที่ไม่รู้นะคนที่รู้กับไม่รู้เนี่ยจะเหมือนกันเหรอ จะเหมือนกับคนที่ตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์หรือมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วนะครับอัลเลาะห์บอกแท้จริงคนที่มีปัญญานั้นนะจะใคร่ครวญที่มีสติปัญญาจะได้ใคร่ครวญได้คุ้นคิดนะคิดถึงเนียมัตของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดถึงบุญคุณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับ อัลเลาะห์กล่าวต่อไปนะครับในอายะห์ที่สิบนะครับว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮ์ตะกูร็อบบะกุมลิลลซีนะอัห์ซะนูฟีฮาซิดดุนยาฮะซะนะวะอัรดุลลอฮิวาซิอะฮ์อินนามะยูวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบ อายะห์นี้อัลเลาะห์บอกนะครับว่า จงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดโอ้ปวงบ่าวผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยอันนี้อัลเลาะห์บอกถึงบรรดาผู้มุมินผู้ที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำชับเลยนะครับว่านะครับนะ จงยำเกรงพระเจ้าของพวกท่านเถิดนะให้ตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งๆที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วให้ตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลเลาะห์บอกให้รู้นะครับถึงสิ่งที่จะได้รับสำหรับบรรดาผู้ทำความดีในโลกนี้เนี่ยคือจะได้รับการตอบแทนความดีนะใครที่ทำความดีในโลกนี้แน่นอนเลยอัลเลาะห์จะตอบแทนให้ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกังวลนะครับและก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสหน้าที่ของเราคือทำความดีทำตามคำสั่งอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้อย่างเต็มที่เท่าที่เรามีความสามารถนะอุปสรรคที่มันมีอยู่เนี่ยเป็นเรื่องทดสอบเท่านั้นเองนิดๆหน่อยๆฝนตกบ้างนะ พายุลมพัดแรงบ้างรถติดบ้างอะไรบ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะครับแต่ถ้าเรามีความสามารถที่จะทำได้ในเรื่องของความดีให้เราพยายามให้เต็มที่นะครับสุดความสามารถที่เรามีอยู่ใช้เนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาให้มันเป็นประโยชน์นะครับในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกสำหรับคนที่ทำความดีในโลกนี้จะได้รับการตอบแทนความดี แต่สำหรับคนที่อยู่แล้วไม่สามารถจะทำได้สถานที่ที่เขาอยู่เนี่ยมันเป็นอุปสรรคหลายอย่างอย่างมากเลยมีการต่อต้านมีการ กดขี่กันการไม่ให้เราเนี่ยทำอามัลอิบาดะห์ทำตาม แนวทางของศาสนาได้เนี่ยอัลลอฮ์บอกและแผ่นดินของเรานั้นกว้างใหญ่ไพศาล แผ่นดินอัลลอฮ์เนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลนะเราสามารถที่จะฮิจเราะห์ได้นะครับถ้าสถานที่ที่เราอยู่ที่เราอาศัยเนี่ยนะครับมันเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งยวด นะที่ขวางกั้นเราไม่ให้เราเนี่ย มาทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆมาภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับอัลลอฮ์บอกเราทำยังไงอัลลอฮ์บอกแผ่นดินของเรานั้นกว้างใหญ่ไพศาล เราก็ต้องพิจารณาเอาตัวนี้นะครับว่าเราทำได้ไหมเพราะฉะนั้นทุกวันนี้การที่จะพิจารณาหาสถานที่อยู่ที่อาศัยเนี่ยต้องดูด้วยนะครับพี่น้องนะบางคนเลือกดูทำเลบอกโอ้ติดถนนติดรถไฟฟ้าติดนั่นติดนี่ใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนใกล้สนามบินแต่ว่าถามว่าแล้วใกล้มัสยิดไหม ไปมัสยิดสะดวกไหม นะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีใครใครเอาเป็นตัวเลือกเลยนะโอ้ยโครงการนี้อยู่ติดมัสยิดเลยอยู่ใกล้มัสยิดเลยอัลฮัมดุลิลละห์ตรงนั้นก็ว่าไปนะครับ แต่บางทีเราไปดูที่ราคาดูที่ทำเลแต่ไม่ได้ดูว่าโอเคถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เดินทางไปมัสยิดได้ไหมเพราะอย่าลืมว่าการมาละหมาดที่มัสยิดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญถึงยี่สิบเจ็ดเท่า นะครับเดินทางมาทุกก้าวเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษให้กลับก็ประทานความดีงามให้ วิชีวิตวิถีชีวิตของเรามุสลิมกับมัสยิดนี่มันผูกพันมันแยกกันไม่ออกนะครับพี่น้อง นะครับเนี่ยตัวนี้เราบอกแผ่นดินของเราตอนนั้นกว้างใหญ่ไพศาลแท้จริงบรรดาผู้อดทนนั้นจะได้รับการตอบแทนรางวัลของเขาอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องคิดคำนวณ นะอัลลอฮ์บอกคนที่อดทนนะมีความสบัดอดทน บ้านเราอาจจะอยู่ไกลไปสักนิดนึงนะครับเราอาจจะลำบากสักนิดนึงในการตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องนะแต่เราอดทน นะอัลลอฮ์ให้บริจาคเราก็บริจาคนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะประทานริสกีปัจจัยที่ให้เราอีกนะ ให้เราบริจาคนะบางคนเนี่ยนะครับเป็นห่วงกลัวว่าถ้าบริจาคแล้วจะหมดกระเป๋าจะหมดตัวชัยฏอนมันจะคอยขู่เรานะว่าอย่าควักเลยควักเลยเดี๋ยวหมดนะนะหาอีกไม่ได้นะแต่ลืมนึกไปนะครับอัลลอฮ์สั่งเรานะครับว่ามิมมารซักนาฮุมยุนฟิกูนและจงบริจาคจากสิ่งที่ อัลลอฮ์ได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพกับพวกเจ้าบริจาคจากส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพ นะครับนอกจากดำรงการละหมาดละวะกีมุสลาวะมิมมารซักนาฮุมยุนฟิกูนจงดำรงการละหมาดและบริจาคจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพกับพวกเจ้า นั่นแหละให้เราอดทนด้วยนะครับทำอามาไม่ได้ต่างๆให้อดทนนะครับสวัสดิ์อดทนนะครับอย่าได้ท้อแท้นะมันอาจจะเหนื่อยอาจจะยากบ้างอะไรบ้างนะหรือบางทีเราบอกเอ๊ะคนคนคนนั้นเคยมาแล้วหายไปเอ๊ะคนนั้นก็ไม่มาคนนี้ก็ไม่อยู่คนนั้นก็ตายเหลือแต่เรา อยู่คนเดียวก็ต้องยืนหยัดพี่น้องนะครับอัลลอฮ์บอกให้เราอดทนแท้จริงบรรดาผู้อดทนจะได้รับการตอบแทนรางวัลของพวกเขาอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องคิดคำนวณ นะอันนี้เป็นคำมั่นสัญญาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่พระองค์จะประทานให้ในดุนยานี่ไม่ต้องคิดคำนวณและในวันอาคิเราะห์อีกนะครับอีกอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เรานั้นจะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับในดุนยาเนี่ยมันเป็นเวลาที่จำกัดนะ เราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในดุนยานี้ได้อีกกี่วันอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปีแต่ที่เรารับรู้กันคือหลายคนเนี่ยจากเราไปแล้วนะ แล้วเราเองก็เป็นหนึ่งหนึ่งในหลายคนที่จะต้องตามเขาต่อไปนะติดตามเขาไป นะไม่ว่าจะช้าหรือจะเร็วอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้นะครับแต่สิ่งที่เรารู้กันทุกคนคือทุกคนต้องไปนะต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนี้ไว้ในดุนยานั่นเองวันใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้เต็มที่นะครับในการอิสติกฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการขอความดีงามจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนั่นแหละคือเป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะทำและก็ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับตั้งแต่วันนี้เลยนะครับไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งนะครับก็ฝากพี่น้องว่าเป็นข้อคิดเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับในวันนี้นะครับก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานะได้ยืนหยัดในศาสนาของพระองค์ได้จงรักภักดีแล้วก็ได้ปฏิบัติตาม สุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างครบถ้วนนะครับเท่าที่เรามีความสามารถแล้วก็ขอไว้โทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานั่นเองหวังว่าเราจะกลับไปพบกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นในสภาพของบ่าวที่กระทำความดีที่รู้จักที่สำนึกในบุญคุณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับก็ฝากพี่น้องตัวนี้ครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมาลีวะละกุมวะลิซัลมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์